มาครับวันนี้ บรรยากาศตอนเช้า จะไปดู รอบดักปลาอีกทีนึงครับดักไปแต่อาทิตย์ที่แล้วละ ไม่ได้ดูสักทีเมื่อคืนฝนตกครับเนี่ย โอ้โหฝนตก ดูดูว่าจะมีป่าเขาหลอบไหมครับพอได้ ตำน้ำพริก ไปดูกันครับพี่น้อง ครับผม นะครับผมก็ดักไว้ตรงเนี้ย ในทุ่งนี้แหล้วครับ ดักไว้ ไปครับตามไปดูกัน ว่าจะมีไหม ดูไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับ ได้ปลาช่อนอยู่ ตัวหนึงปลา ปลาหมออยู่ตัวนึงแล้วก็เป็นปูครับสมากกว่าก็หอย นี่ก็จะมาดูทิ้งไว้หลายวันแล้วครับเป็น อาทิตย์ละมั้งไม่ได้ดูสักที มาครับ โอ้มีแต่ป่าครับนี่ยังรก โน่นครับหลอก เงียบ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเข้าไปดู ดูว่าจะมีไหม พอได้กับเขาเช้าไหมวันนี้ ทุ่งนาบ้านเราครับบรรยากาศฝนตกโอ้ยเย็นดีเถอะ แต่ไม่อยากตื่นครับ แต่มาหากับเขาก่อนมาดูดูพอได้ไหม ไปลงไปดูกันเลยครับ แหน่ คือเงียบๆเนาะ คือไม่ ฝนก็ตกอยู่นะ น้ำก็ไหลอยู่ดิ มาดูกันมาดูกันมาลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง โอ้ยมีปลาหน่อยด้วยนะ ปลาหมอหน่อยด้วยครับเนี่ย เต็มเลยปลาหมอหน่อย เอาเอาโอ้ได้ปลาหมออีก ปลาหมอก็ปลาช่อนแล้วก็เต่าอีกครับนี่ ปลาหมอน้อยได้ช่อนตัวนึง โอ้ได้ปลาช่อนมาตัวนึงครับ ช่อนน้อย ครับ เอา โอเคครับ เราจะจับเต่าออกไปปล่อยครับเต่า เต่าน้อย โอเคโอเคครับดูกัน ครับ ใส่มา หอใหญ่ครับ ได้มาประมาณสามตัวปลาช่อนสองตัวปลาหมอ ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาไอ้ ปลา เขาเรียกอะไรปลาสลิดอ่ะปลาสลิดบางบ่อนะครับอีกสองตัวหน่อยๆเดี๋ยวจะปล่อยลงบ่อผมคืนแล้วนี่เดี๋ยวมาใส่ใส่ไปคืนครับ ไป ถ้ากระทิตอนที่เขามาจามไหม เรามาดูอีกทีตอนนี้เราใส่กลับไปคืนครับ เดี๋ยว สักฝนตกอีกสักรอบเดี๋ยวมาดูใหม่ครับ แล้ววันนี้ไปสรุปปลากันเลยครับ ครับก็สรุปผลงานกันนะครับ ยามตอนเช้าดูรอบตอนเช้าก็ได้นี่ สองตัว ช่อนตัวนางสองตัว ครับพอได้ กับข้าวเช้าครับตำน้ำพริก เนาะส่วนปลาสลิดนี่ ตัวน้อยๆนี่เดี๋ยวผมปล่อยบ่อ ปล่อยไปในบ่อผมสองตัว เราจะทำกินแค่ สองตัวนี่ครับสามตัวนี่ช่อนสองตัวแล้วก็ปลาหมอตัวหนึ่ง นะครับ ก็ จบ คลิป อี พี นี้ครับยามรอบที่สองทิ้งไว้อาทิตย์นึงแล้วพี่น้องแต่มันมันไม่เข่าต้องใช้ปลามัน ฝนมันตกบ่อยแล้วไม่ไม่ไม่วิ่งตามน้ำนะครับ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้า จะไปใส่เบ็ดเหยื่อหวกก็ก็ทุ่งนาดูว่าจะได้ไหม ติดตาม คลิปหน้าเลยครับ ฝากกดติดตามกด ช่องใบบัวด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย